สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ แปด เมษายน เดี๋ยวเรามาวางแผนวิเคราะห์แนวโน้มทิศทางราคา วันนี้มีอยู่ สี่ คู่สกุลเงินนะครับ เรามาเริ่มคู่แรกเป็นคู่ปอนด์ฟรังก์นะครับ คู่ปอนด์ฟรังก์ตอนนี้นะครับ เห็นได้ชัดเจนว่าราคาได้มีการเบรกของกรอบ channel ตรงนี้ลงมาได้นะครับ บริเวณแนวแนวรับนี้นะครับ เห็นไหมครับ ราคามีสิทธิ์ที่จะไหลตัวลงไปต่อได้นะครับ คู่สำหรับคู่ปอนด์ฟรังก์นะครับ ดังนั้นจึงให้ทุกท่านโฟกัสเล่นไปที่ทางฝั่งขา sell นะครับ จุดเข้าเล่น sell นะครับคำแนะนำให้เอา Fibo เข้ามาจับ โดยการจับจาก high ตรงนี้นะครับ ลงมายัง low low ตรงนี้นะครับ เมื่อเราจับ Fibo ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ดังนั้นเราจะมาโฟกัสหาจุดเข้าเล่น sell ของเรานะครับ ตามมุมมองของผม ผมจะเล็งเอาไว้ที่ หกสิบเอ็ด คือบริเวณนี้นะครับ เพราะว่า หกสิบเอ็ด จะมีบริเวณแนวรับแนวต้านฝั่งซ้ายมือตรงนี้อยู่นะครับ ค่อนข้างเป็นไปได้สูงนะครับ ที่ราคาจะขึ้นมาถึงบริเวณ หกสิบเอ็ด แล้วก็มีการทุบตัวลงได้ตรงนี้นะครับ ดังนั้นจึงให้ทุกท่านวางแผนรอเข้าเล่น sell ที่บริเวณ หกสิบเอ็ด แต่ถ้าเกิดท่านไหนอยากจะเข้าเล่นตามระดับเลเวล Fibo ก็สามารถเข้าเล่นได้ ตรงนี้ต้องคำนวณ lot size ดีๆ คำแนะนำนะครับ คำแนะนำ หนึ่ง ท่านต้องรู้ระยะห่าง เอส แอล เอส แอล ของท่านควรอยู่บน high แล้วท่านวัดลงมายังจุดเข้าที่ท่านจะเข้าเล่น อย่างเช่นท่านจะเข้าเล่นที่ระดับเลเวล Fibo ที่ สามสิบแปด ตรงนี้ ท่านก็วัดลงมา และวัดได้สมมุติวัดได้ ห้าร้อย จุดนะครับ ห้าร้อย จุดตรงนี้ เอา ห้าร้อย ตรงนี้ไปคำนวณหา lot size เอาอย่างเช่น อย่าง อย่างเช่นท่านมีทุนอยู่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ หนึ่งพัน เหรียญ ท่านยอมขาดทุนนะครับ ใน หนึ่งพัน เหรียญ ท่านยอมขาดทุนประมาณ ประมาณสัก สัก ห้าสิบ เหรียญแล้วกันนะครับ ห้าสิบ เหรียญ ท่านก็เอา ห้าสิบ เหรียญตรงนี้นะครับ ห้าสิบ เหรียญตรงนี้ไปหารกับระยะห่าง เอส แอล ห้าสิบ นะครับ หาร ห้าร้อย ห้าร้อย คือระยะห่าง เอส แอล นะครับ ห้าร้อย ก็จะออกมาเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง หลอตนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง หลอต และ ศูนย์จุดหนึ่ง หลอตตรงนี้นะครับ ท่านก็เอาไปกระจายความเสี่ยงที่ท่านจะเข้าเล่นนะครับ ไปกระจายนะครับ ไปกระจาย ก็ให้โฟกัสเล่นไปที่ทางฝั่งขา sell โดย ศูนย์จุดหนึ่ง หลอดตรงนี้ท่านก็เอาไปกระจายออกแต่ละเลเวลของ Fibo อย่างเช่นท่านท่านคิดว่าจะจะมาถึงที่ สามสิบแปด แล้วก็มีการกลับตัว ท่านก็เอา ศูนย์จุดหนึ่ง ตรงนี้ไปกระจายออกสักสัก ศูนย์จุดศูนย์สอง สักไม้นะครับ แล้วก็มารออีกอีกไม้หนึ่งที่ ห้าสิบ ที่เลเวล Fibo ที่ ห้าสิบ ตรงนี้มากระจายอีก ศูนย์จุดศูนย์สอง ตรงนี้แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็กระจายกระจายไปเรื่อยๆนะครับ จนครบความเสี่ยงที่ท่านที่ท่านหามาได้คือคือ ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ get นะครับ โอเคสำหรับคู่ปอนด์ฟรังก์ผมก็มองว่าให้ทุกท่านโฟกัสเล่นไปที่ทางฝั่งขา sell ผมว่ามีโอกาสถูกมากกว่าผิดนะครับ ไม่ว่าใน time frame day หนึ่งนะครับ มีการทะลุผ่านของของแนวรับตรงนี้ลงมาได้ มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ในทิศทางฝั่งขาลงนะครับ ดังนั้นเราจึงมาหาจุดตำแหน่งที่ดีที่สุด คือจังหวะที่ราคา retest กลับขึ้นไป ดังนั้นเราจะเข้าเล่นนะครับ โอเค มาดูคู่ต่อไปเป็นคู่ออสฟังนะครับออสฟังก็เหมือนกันนะครับ มีการทะลุผ่านของขอบ channel ตรงนี้ลงมาได้ ที่เขาเรียกว่ามีการเบรกของราคาลงมาได้ตรงนี้ ตรงนี้ราคามีสิทธิ์ที่จะไหลตัวลงไปต่อได้นะครับ ตรงนี้ ดังนั้นจึงให้ทุกท่านนะครับ โฟกัสเล่นไปทิศทางฝั่งขา sell นะครับสำหรับคู่ออสฟังนะครับ ก็จะทำ pattern แบบนี้นะครับ ก็ให้โฟกัสเล่นไปทิศทางฝั่งขา sell นะครับ มาดูใน Day หนึ่งนะครับ Day หนึ่งก็เห็นได้ชัดเจนว่ามีการ break break ของแนวรับตรงนี้ลงมาได้นะครับ จุดต่อไปที่เขาจะลงมาหาคือจุดนี้นะครับ จุดนี้ ดังนั้นเราจะหาโอกาสเล่นตอนราคากลับขึ้นมา retest นะครับ เราจะหาจุดเข้าเล่นที่ดีที่สุดนะครับ ไม่เข้าเล่นระหว่างทาง ตรงนี้จุดเข้าเล่นท่านสามารถเอา Fibo มาจับเพื่อจะหาตำแหน่งที่ท่านจะเข้าเล่น sell ได้นะครับ โดยการจับนะครับ โดยการจับท่านต้องมองจากจุดสูงสุดคือจุดบริเวณ high ตรงนี้นะครับ ลงมายัง low ตรงนี้นะครับ ไอ้จุดการจับ Fibo นะครับ ผมจะในมุมมองของผมนะครับ ผมจะมองณราคาสูงต่ำณปัจจุบันนะครับ ไอ้พวกที่ผ่านมาตรงนี้ผมจะไม่มองนะครับ ตรงนี้ผมจะไม่มอง ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ ดังนั้นก็ให้ทุกท่านโฟกัสนะครับ โฟกัสเล่นไปที่ทางฝั่งขา sell โดยหาจุดตำแหน่งเข้า sell ตามระดับ Fibo ได้เลยนะครับ ในมุมมองผมผมจะรอที่บริเวณ หกสิบเอ็ด นะครับ คือบริเวณนี้นะครับ เนื่องจากบริเวณ หกสิบเอ็ด จะมีความสัมพันธ์กับบริเวณแนวต้านตรงนี้ แล้วก็บริเวณบริเวณไอ้กรอบ channel ตรงนี้ที่ราคาได้มีการดีดไอ้ได้ได้มีการเบรกลงมานะครับ ไอต่อไปราคาจะกลับขึ้นไป retest ณจุดที่เขาได้มีการเบรกนะครับ เมื่อขึ้นไป retest แล้วมีการทุบตัวลงต่อได้สำหรับคู่ออสฟัง ส่วนถ้าเกิดท่านไหนจะเข้าเล่นตามระดับเลเวล Fibo ตรงนี้นะครับ ท่านก็สามารถคำนวณ lot size ตามที่ผมได้แนะนำเมื่อกี้ได้เลยนะครับ อย่างเช่น หนึ่ง ท่านต้องรู้จุดจุด เอส แอล สมมติว่า เอส แอล อยู่ตรงนี้ แล้วก็มาท่านจะเข้าเล่นที่บริเวณ เลเวล Fibo ที่ ยี่สิบสาม ตรงนี้ อย่างเช่นท่านหามาได้ ห้าร้อย จุดตรงนี้นะครับ ห้าร้อย จุดตรงนี้นะครับ ระยะห่าง เอส แอล นะครับ ตรงนี้ท่านก็เอา ห้าร้อย จุดตรงนี้ไปคำนวณหา lot size นะครับ ก็ตัวอย่างเดิมนะครับ ก็ท่านมีอยู่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ หนึ่งพัน เหรียญ ท่านยอมขาดทุน ห้าสิบ เหรียญ ท่านก็เอา ห้าสิบ เหรียญตั้งนะครับ ห้าสิบ เหรียญตรงนี้ตั้ง เอามาหารหาจำนวน lot size ก็เอา ห้าสิบ เหรียญที่ท่านยอมขาดทุนในรอบนี้เอามาหาร ห้าร้อย จุด ห้าร้อย จุดคือระยะห่าง เอส แอล ระยะห่าง เอส แอล ตรงนี้นะครับ จุด เอส แอล กับออเดอร์ที่ท่านจะออกคือเลเวล ยี่สิบสาม ตรงนี้ ก็จะออกมาเป็น lot size ศูนย์จุดหนึ่ง หลอตนะครับ ที่ท่านจะออกได้ และ lot size ศูนย์จุดหนึ่ง หลอตตรงนี้ ท่านก็เอาไปกระจายความเสี่ยงออกได้เลยนะครับ เริ่มต้นออกออเดอร์แรกที่ ยี่สิบสาม ท่านก็ซอยซอยออเดอร์ออก ศูนย์จุดศูนย์สอง แบบนี้ก็ได้ แล้วก็ไปที่ระดับเลเวล Fibo ที่ สามสิบแปด ก็ซอยออก ศูนย์จุดศูนย์สอง แบบนี้ก็ได้ จนครบ ห้า ออเดอร์นะครับ ซอยไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าจะไปเล่นที่ที่ระดับ หกสิบเอ็ด เลยก็ได้นะครับ ออก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ก็เลยก็ได้นะครับ แต่คำแนะนำให้ให้กระจายออกดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น สอง ออเดอร์หรือ สาม ออเดอร์ จะค่อนข้างที่จะได้เปรียบตลาดมากกว่านะครับ โอเค คู่ต่อไปเป็นคู่ แคท ฟัง นะครับ แคท ฟัง ก็เหมือนกันนะครับ ผมว่ามีโอกาสที่จะไหลตัวลงไปต่อได้นะครับ ตอนนี้ราคาบอกชัดเจนว่ามีการเบรกของแนวรับตรงนี้ลงมาได้นะครับ สามารถเกิดหรือทำ low ใหม่ต่ำกว่า low เดิมได้นะครับ ตรงนี้ก็ให้ทุกท่านโฟกัสเล่นไปที่ทางฝั่งขา sell เมื่อราคาย้อนตัวหรือ retest กลับขึ้นมายังจุดต่างๆนะครับ ท่านก็สามารถดูจาก Fibo อ้างอิงนะครับ แล้วก็ดูจากแนวต้านฝั่งซ้ายมือเข้ามาอ้างอิงด้วยก็ได้นะครับ ค่อนข้างที่จะมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ในมุมมองผมผมจะรอที่ระดับเลเวล Fibo ที่ หกสิบเอ็ด นะครับ เพราะว่าระดับ หกสิบเอ็ด นะครับ ถ้าเกิดท่านสังเกตเห็นว่าบริเวณฝั่งซ้ายมือตรงนี้ ค่อนข้างที่จะมีแนวรับหรือแนวต้านค่อนข้างมากนะครับ เห็นไหมครับ และค่อนข้างสำคัญด้วย สำคัญไม่สำคัญการมองนะครับ มองว่าราคา มากระทบ หรือมาสัมผัสมากขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดมากนะครับ ก็แสดงว่าราคาณตำแหน่งนี้นะครับ มีความสำคัญ ค่อนข้างมากนะครับ และประกอบกับเลเวลตรงนี้นะครับ จุดตำแหน่งนี้ก็เป็นจุดการย่อตัวสำคัญของระดับ Fibo นะครับที่ หกสิบเอ็ด ก็ค่อนข้างเป็นไปได้สูงที่ ราคากลับขึ้นมา retest ถึง หกสิบเอ็ด แล้วก็มีการทุบตัวลงได้ตรงนี้ก็สามารถรอเข้าเล่นที่ระดับ หกสิบเอ็ด ได้ คู่สุดท้ายเป็นคู่ปอนด์นิวซีแลนด์นะครับ ปอนด์นิวซีแลนด์ตอนนี้ก็ยังเป็นแนวโน้มทิศทางฝั่งขาขึ้นนะครับใน time frame เอช สี่ นะครับ แล้วก็ Day หนึ่งก็เป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับ แล้วก็ราคาได้มีการขึ้นไป test บริเวณ บริเวณจุด high ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ test และเรีย test เรียบร้อยนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นต่อ ก่อนที่จะขึ้นราคา จะย่อตัวกลับลงมาหาแนวรับ เพื่อที่จะรับราคาเอาไว้แล้วก็ ดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับ ในจังหวะการย่อลงมาตรงนี้เราจะหาโอกาสเข้าเล่น buy นะครับ ในจังหวะย่อตัว ดังนั้นเมื่อผมเปิดใน time frame เอช สี่ นะครับ ผมจะเห็นการ การสัมผัสของเส้น Channel นะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมคาดว่าราคาน่าจะย่อตัวลงมาถึงบริเวณกรอบ Channel ตรงนี้ได้ แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปนะครับ ในจังหวะการย่อตัวตรงนี้เราจะโฟกัสเล่นไปที่ทางฝั่งขา buy นะครับ มาดูนะครับ จุดที่ผมเล็งเอาไว้คือจุดนี้นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดสำคัญที่ราคาจะกลับลงมา retest คือกรอบกรอบ Channel นะครับ และก็สองนะครับ เป็นเป็นการย่อตัวที่ระดับ Level Fibo หกสิบเอ็ด พอดีนะครับ อันนี้ สอง เงื่อนไขแล้วนะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่สามนะครับ เป็นบริเวณแนวแนวรับตรงนี้นะครับ แนวรับตรงนี้นะครับ ก็ สาม เงื่อนไขประกอบผมว่าเป็นไปได้สูงที่ราคามาถึงจุดนี้ แล้วก็จะเด้งขึ้นหรือดีดตัวขึ้นได้สำหรับคู่ปอนด์นิวซีแลนด์นะครับ ดังนั้นจึงให้ทุกท่านโฟกัสเล่นไปที่ทางฝั่งขา buy ผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงฝั่งขา sell แน่นอนนะครับ โอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมสรุปจุดเข้าจุดออกตามมุมมองของผม แล้วก็โพสต์ลงหน้าเพจอีกรอบนะครับ เพื่อท่านจะได้เอาไปประยุกต์ใช้กับกลยุทธ์หรือระบบเทรดของท่านต่อไป สุดท้ายนี้ก็ฝากโปรโมชั่นของ Broker เอ็ม เอ็กซ์ ซี ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีโบนัสยอดเงินฝากนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของของเงินฝาก แล้วก็โปรโมชั่น Member ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝากเงินเข้าไปได้รับเงินสดทันที สามพัน บาท หนึ่งหมื่น บาท ไอ้ทันทีตรงนี้นะครับ ต้องรอระยะเวลาทางโบรกเกอร์ตรวจสอบอนุมัตินะครับ ไม่เกิน สามสิบ วันหลังจากท่านเข้าร่วมโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็มีมีพวกโทรศัพท์มือถือเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Huawei Galaxy iPhone iPhone สิบสอง Pro Max แล้วก็ iPhone iPhone สิบสอง Pro นะครับ มีเยอะแยะมากมาย ท่านสามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นต่างๆ ได้ที่เพจ เอ็ม เอ็กซ์ ซี Forex Thailand นะครับ ทักไปสอบถามพูดคุยกับ Support ได้นะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านโชคดีทำกำไรได้หลักแสนหลักล้านกันทุกท่านนะครับ ครับ สวัสดีครับ